มีสตีลสิว มาไว้ มาเหรอคุณสิมาเหรอ มาละ สิลงไปเยอะๆเลย รีบลงพอหาดาบ อุ้ยราคาแม่งแพง ยอดจริง ซื้อดาบมาทำไมเมื่อมีดาบมาอีกแล้วซื้อมาทำไมเนี่ยเฮ้ย ตาเลยเอาไปขายไปขายไป เอาไปขายได้วันนี้จะซื้อว่าทำไมวันนี้เฮ้ย ตึกจัง เปลืองตังไปเนี่ยคนเดียวผมโคตรเปลืองตัง ซื้อดาบไม้มา แต่ว่าตัวเองไม่ดาบไม้แล้วอ่ะซื้อมามันก็ไม่ ว่าแม่งโคตรโลอ่ะแล้วมันขายได้ไหมเนี่ย อ่ะซื้อก่อนซื้อก่อนมาซื้อก่อน ราคาก่อน ขอเช็คก่อนตัวเองมีแล้วเหรอ โอเคมีแล้ว
อืม
ผมซื้อสิ่งที่เรียกว่าดาบไม้
โอ้วิ่งไม่ได้อ่ะมัน
ไม่ได้ครับ
เวลห้า เวลสี่ดิ
เสียงไม่เสียใช่ไหม
สี่แล้ว
เออเสียง ต้อง ผมซีไป ไปเล่นด้วยกันเดี๋ยวผมไปเมืองเสียงเดี๋ยวผมกลับไป เนเวลการ์เด้นแล้วกันนะ สกิลไม่ได้ โอ้ย ตาขายของเหรอ เอ้ย เออนั่นแหละ ซื้ออะไรนะไม่นะก็ซีเดี๋ยวผมไป
งั้น
ไอ้ก็ซีดีจริง นะอยู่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 นะ เท็กซ์ โอเคหรือเปิดเสียงเกมว่าทำไมมันเบาๆแล้วก็ซีไหนเดี๋ยว เฟรนไหนเฟรน กดซีไม่ได้ ไม่มี mission นะคุณซี
อืม
ตาละ เล่นเข้าเกมยังอยู่เองยังไงเนี่ย ทำไมเสียงเกมไม่บอก ก็ไม่ได้ยินเสียงเกมอยู่ สอง โอเคเปิดสามสิบแล้วอะ
เก็บเก็บแครอทเก็บแครอท
ตีแครอทตีแครอท
นี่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 
เออเออเอาเอาโอ้ เกี่ยวละอ่ะ เดี๋ยวมัน เออ เออ มันตีเกินได้เรื่อยๆเลย เสียงเสียงมันน่าโคตรคนนี้เลยอ่ะ เออไม่โดนแม่งเอ้ย ดูดับ เจ๊เจ๊อย่างเท่แพนด้า อย่าอย่าเออ ชิวๆเลยชิวๆผมเคี่ยวดาบ
ตี นี่ได้ skill ละได้ skill ละ
ผมเคี่ยวดาบ จะเรียกแต่ว่าโคตรติดหูอ่ะมันเป็นเป็นสิ่งที่ติดหูมากเลยอ่ะ เออ โอ้ย ล็อกแม่งเลย
ได้ละได้ละได้ skill ละ
อะไรดิเธอกินเธอกินเธอกิน ไหนอ่ะ
ง่ายยังวะ
เนี่ย เพื่ออะไรวะเพื่ออะไรนะโอเค ผมเคี่ยวดาบ ชอบชอบได้แบบได้ยินสกิลแล้วชอบมาก ให้โอกาสหมาป่าใช้ อาสกิลโดยไม่มี
มามามา
ยีลุย
มาไอ้นี่
บวกค่าพลังคาสเด
ไม่มี เอ พี ขึ้น
โอเคว่านี้คุ้มกว่า
ไม่มี เอ พี
อัพผมอัพไปที่หนึ่งแล้ว ดูแลนโด ผมเขี้ยวดาว แต่มันติดหูอ่ะ อ่าเอ้ยล็อกเป้าล็อกเป้าดิ คุณซีตีคุณซีตีเหรอทำไมอ่ะ
ทำไมเสียงมันอัปรี
ผมเขี้ยวดาบ เสียย่างนะเสียย่าง
อ่าอ่า อ้าวหมด
ไม่ได้
สุดยอดสุดยอด
เฟรแฟก
มันอัปรี
บางครั้งคมเขี้ยวดาบบางครั้งเป็นแฟกอะไรกันครับ สนุกอะ เรื่องมันสนุกอีกแนว
ตรงไหนอะ
ยังไงไม่รู้ สนุกนะก็สีเล่นไปเรื่อยมันมันจะสนุกไงไม่รู้อะ นั่นแหละผมเที่ยวได้มันก็เป็นแฟกอะเอาเอาไง เอาเปล่าวนได้สองได้สองอย่างอะคมเขี้ยวดาบมันก็เป็นแฟกอะ
จะฆ่า จะฆ่าถึงร้อยเลยเหรอ
ชิวๆอะ ค่ะเพราะว่ามันมันจะเกิดเรื่อยๆไงแล้วมันก็ฆ่าแบบชิวๆเลยเออเออเออ
อ้าว
เก็บเก็บเลเวลเรื่อยๆ แล้วเราก็ไปแล้วเราไปต่อในนี้ต่อเราต้องไปต่อในนี้ต่อ คุณซีอาวุธคุณซีมันเน้นสายอะไรคุณซีก็อัพสายนั่นแหละ เฟสแฟลก
อ่ะ
ถ้าคุณซีอาวุธนั้นบวกอะไรคุณซีก็อัพแต่นั้นแหละ
เออบอกแท็ก
เฟสแฟลก เอาแต่แท็ก
อัพแล้ว ทุกอย่างมันผิด
แล้ว อี พี ดูไงวะมี อี พี ให้ดูไหมอ่ะ อี พี อ่ะ
นี่
ตัวไหน อี พี อ่ะอ๋อ อี พี เราเจ็ดสิบเจ็ดแล้ว
รวมรวมพลังปาน ทหารเลยวะ ขอดู
ปานวาลี เฟรดแฟลก
ไป
นี่ฟีดแฟลง
ขอตัวตึกกี่เดียววะทีนี้เหรอ
เฮ้ยจะสามสิบนาทีมันเหลือยี่สิบเจ็ดแล้วอ่ะ แต่บัวแทนนี่ก็ดีเลยนะ ไป ไม่เดินแม่งว่าวอ่ะ
เมื่อไหร่กูจะได้ดู skill เดินไปเดินมา เอพีก็หมดแล้ว
ขี่ได้
เฮ้ยได้เห็นแล้วได้เห็นแล้ว นี่แหละ
ไล่เวทที่ใช้ในฐานะ
บัตรโฟยิงคิว
วาลูหนึ่งกับตัวเองและเป้าหมายใกล้เคียงชั่วขณะ อ่าผมไปเอาข้อมูลเขาละอันนี้ผมเล่นสองผมดูคนอื่นมาเขาเล่นเขาเล่นกันหลายครั้งเลยคนอื่นอ่ะ มันจะครบรอบนะมันจะครบรอบแล้วนะ
ครบรอบเลย
มา skill สอง
ว้าว Amazing
What มันคืออะไรอ่ะ อ่าน skill สองมาดิ skill สองบอกว่า ไล่เวทที่ใช้ที่ให้สถานะ value หนึ่งกับตัวเองและเป้าหมายใกล้เคียงชั่วขณะเวลาหนึ่ง บวกบวกสี่เปอร์เซ็นต์ damage เข้าใจ ผมคิวดาว เอสปิริตอ๋ออ๋อไม่เข้าใจ ไออ๋อนี่คือก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามัน มันถึงอะไรไม่เข้าใจ ก็คือคุมไหมไม่รู้
ไม่ไปเล่นเอาตัวเอง
อะไรนะอะไรนะกูเสียอะไรนะ
เป็นไร
เออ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 
ชอบท่านี้ว่ะ ไม่แด่ไม่โดนด้วย
ไหน ไอเดินได้แม่งว่าไม่ใช่มันเป็นอะไรพุ่งไปเราเลยเจอไฟแกล้ง อ่ารีฟรีด อะไรพลังกล้าหาญ
โอ้โห เลย
พลังกล้าหาญไม่พึงกล้าหาญอีกแค่ ครับ
อะไรเมื่อกี้นะ
เพิงกล้าหาญไม่เห็นเมื่อกี้เมื่อกี้มันเห็นใครใครสไลด์ไปแล้วก็ว่าวอ่ะ
คนหล่อ
ไหนกูซีชนะเมื่อกี้ดูดิชนะเมื่อกี้เมื่อกี้
โอ้กูได้ตั้งหนึ่งนาที
ดีป่าวะดีเล่ เฟสแฟรง แต่เขาคิดกันหรือเฟสแฟรงกันแน่ครับเนี่ย
เขียวเขียวแดง
ผมเขี้ยวแล้ว นี่เลย skill นี่ภูมิใจต้องนำเสนอ นี่
ไปแล้วกู
เอ้ยเดี๋ยวอุ้ย
ทำอะไร
คนที่จะ buff เนี่ยคนที่จะ buff นิดหนึ่งมันไม่กี่วิ
เราจะเอากี่ตัวเนี่ย
เอาจนกว่าเราจะเวลมาสิบอะเราค่อยเราค่อยเลิก โอซีเวลอะไรแล้วอะ
เจ็ด เอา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 
ผม ผมอีกผมอีกหนึ่งเวลจะเวลสิบแล้วก็สี่ก็เวลสิบแล้ว มันมันไม่ว่าหรอกมั้งที่เราฆ่าไปเยอะเกินไปอะมันมันไม่ฆ่ามาแค่ โอเคนี่แหละคนซีผมจะ buff damage นะคนซีเอง ว่าผมเป็นสาย buff damage เป็น paladin แล้ว paladin วิดสปิริต อ่าโดนแม่งไงว้าว
ว่าใคร
เจ้าดาว จะจะร้อยตัวแล้วอ่ะคนซีจะร้อยตัวแล้วอ่ะ วันนี้คือตีเราก็ตายแล้วตอนนี้คือตีเราก็ตายแล้ว
เฮ้ยได้แล้วได้แล้วได้ท่าแล้ว
อ่าได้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  ได้ได้ได้สไลด์สไลด์สไลด์
เอพีหมด
หลอกเปล่าสไลด์ ไหนอ่ะไหนอ่ะ
มาดู เอพีหมดเอพีหมดแล้วตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ อุ้ยแม่
เยเค แต่มันคล้ายๆแต่เป็นคล้ายๆตัวไงไม่รู้อะตรงอักษรที่มันขึ้นมา
ให้โอกาสแฟนอะไรครับ เอ้ยได้ skill ใหม่แล้วว่ะ
เวสปิริตใช่ไหมเวสปิริต แม่มันโดนเฟรแฟรง เฟรแฟรง
มาดูท่าหน่อยอุ้ยหมัดยังยืดอ่ะ
เอาไม่เห็นนะเอาซี
อะไรวะ
สกิลรีช้าป่ะ
เฮ้ยท่านี้แม่ง แรงแรงกว่าแต่รีเร็วกว่า
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมใช้เฟสเดี๋ยวผมใช้พลังกล้าหาญนะ อะไรเฟสบีสปิริตอย่างอะที่มันเอาไปเพิ่ม damage อย่างเนี่ยมันเอาไปเพิ่ม damage อะ บอกว่า เอ่อ บวกสี่เปอร์เซ็นต์ damage แล้วก็สามเปอร์เซ็นต์ speed
มามามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นี่คนนี้ไม่คนนี้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ คิวสอง โอเคใช่เลยใช่เลย
ไอ้ต่อเเหมา
เออนั่นแหละ อืม
ไม่มีใครเห็นหรอก
เมื่อกี้ผมเห็นเต็มที่นะ ผมเคี่ยวดาบ
เฮ้ยเดี๋ยวจำไว้เลย
จะไม่จะจะไม่สิบแล้วคนจะไม่สิบจะไม่สิบเฮ้ยเจอบอสเจอบอส เออ
นี่
อ้า
นี่ อ้า มาปากเป่ายิงจูบ
นั่นแหละ
ว้าว
เวฟสปิริต
เรส
ผมเคี่ยวดาบ
หลบครับหลบ
อ่ะอ่ะผมผมเคี่ยวดาบ มาแล้ว
โอ้เอาสักเกี้ยงเลยเกี้ยงเลย
เกี้ยงเลยเอาเอาไปเอาไปเลยครับ
น่าจะหมดแล้วแหละ เก้าสิบเก้า
ไม่เยอะอันนี้มาหาสารแล้วมันไม่เยอะอ่ะโอ้สิบแล้วสิบแล้วโอ้ เดี๋ยวได้ของเยอะเปล่า โอ้โบนัสเอส
โบนัสเอส เอ้ยมีคนโดแครอทม่วงอ่ะแม่งแย่
อะไรอ่ะ
ไอ้ดูแม่งแย่
ได้เล่มสองอันเองอะไรอ่ะ
แครอทม่วงเท่ากับของทั้งหมด
มาต่อต่อคุณพี่ต่อต่อต่อ ไม่ฆ่าทั้งหมดลังเลย มันอยู่ป่าวะสีอยู่สับนี้มันอีก ไม่เห็นเลยยังไงวะ
มันไม่มี
เขาพวกเนี้ย ไม่ได้เตรียมดีกว่า ไม่ไปแล้ว ต้องเราขอไปขายไม่ได้ อ๋อกระดาษทรายไว้คัดโต๊ะใช่ใช่ใช่ เซียนต่อวันนี้ เอาไปคัดโต๊ะลง อ้าวยังไม่ให้แม่ดูอีกเหรอ เพื่อนให้เอาไอ้นี่ไป ให้แม่ไปแล้วใช่เหรอ ไม่ได้เอาผักกาดผักบุ้งแล้วก็ผักชีเข็มทองไปแล้วก็เอาแก้วช้อนส้อมถ้วย แค่นั้นแหละ คนอื่นเอาเยอะกว่านี้คนอื่นเจ็ดเจ็ดเจ็ดอัน โอเคผมว่าผมอยู่ stream ดีกว่า